จริงด้วย
ทำไม่ได้เหรอครับ
เสียงอะไร
เสียงพี่ปายพี่ปายลองทำทำหน้าอะไรก็ได้แต่ไม่ออกเสียงเดี๋ยวพวกหนูเป็นคนทำเสียงเอง
อ่าหนึ่งสองสาม
สองสาม อุ้ยโอเคหนึ่งสองสาม ทำทำทำหน้าเมื่อกี้ทำหน้าเมื่อกี้หนึ่ง
ใครใครทำ
เอาใหม่
สองสาม
เสียงนะ
หนึ่งสองสาม มาหนึ่งสองสาม
ใคร อ๋อไม่เมื่อกี้ทำไปแล้วเมื่อกี้ทำไปแล้ว
อะไร
เดี๋ยวนะอันนี้คือสรุปใครทำเสียงใครทำหน้านะ
ไปทำหน้าแล้วเราทำเสียง
ใช่พี่ปายทำหน้าเราทำเสียงเอาเอาอี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
กรอบหนึ่งไหมคะอีกรอบหนึ่งค่ะพี่ปายไหนพี่ปายทำหน้าแบบไหนคะ
โอเค
โอ้ อ่ะพี่น้ำก่อน
อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมคะหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเค
โอ้
โอเค
มาพร้อมกัน
พร้อมกันเลยใช่ไหมคะหนึ่งสองสาม
โอเค
อืม
Hello Cindy Cindy
ผิด Look who is have
Look who is here.
ยาวยาว ยาวยาว
แปลว่าอะไร
Look look who is here.
Look who's here ดูว่าใครอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ใครมานี่
Look who's here แบบว่าใครใครอยู่ตรงนี้ก็คือพวกเราเนี่ยแหละ Look who's here
อืม Variety บอกว่าเต้นให้ดูหน่อย
Sorry sorry interfan sorry
ค่ะ
เต้นให้ดูหน่อย ตอนนี้จ้องฟันหมอ
เอ้ยน่าจะออกไปข้างนอกป่ะเขาน่าจะเซตฉากไหม
เออเราออกมาให้เขาเซตไฟก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ถือมาลูกถือมา
ก็ไม่น่าอยู่นี่
เดี๋ยวหนูถือให้ค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตออกไป
เคลื่อนย้าย
ไลฟ์ข้างนอกแป๊บนึงนะคะ เย้ อยู่ในช่วงที่ เราจะย้ายสถานที่มาห้องนี้แทนนะคะ
เย้
เย้ เราต้องมี มี
ขอบคุณ
เราขอนั่ง
ขอบคุณนะคะพี่เบลพรสิริแวมใช่ไหม
ห้องนี้มีไฟไหมคะ
อยู่ เดี๋ยวเปิดแฟลชในนี้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
เอาอยู่ในห้องนู้น
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็
ห้องนี้ไหมคะตรงนี้
มันมืดตอนนี้มันมืดเข้าห้องนู้น
อ๋อ
แม่โอเคไหม
ไม่
ใช่หรือว่าตรงนี้โอเคแล้ว
ตรงนี้ ไม่
แต่ว่าเรามีไฟฉายเรามีไฟเรามีไฟ
เดี๋ยวเลื่อนโต๊ะให้ไกลขึ้นไหมมา
โไม่มืดไม่มืด
เดี๋ยวนะคะโทษนะ
เรามีไฟ
ระวังนะป่าช่วย
อะไรที่ผู้หญิงเขาทำได้ก็ให้เขาทำไปเลย
นี่
ไป
โอ้ไฟส่องแล้ว
อ่า
เราเก็บเสื้อ
นั่งด้วยนั่งด้วย
อุ้ยเสื้อข้างหลัง
นั่งด้วยนั่งด้วย
มามา
พี่มาลี go sit here
มามาลินั่งข้างบนกับปายกัน
มา
เราขายเราขาย
โอเค
เอ้ย
เสื้อผ้าอยู่
นั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าใครคะ
นั่นน่ะนั่ง
อ๋อดาหวันนั่งข้างบน
พี่มาลีอ่ะ
ดาหวันแมวเจ้าของแมวนั่ง
ไป
แมว
งั้นหนู
อ่ะอยู่นะเออ
อยู่อยู่ข้างล่างนี้
อย่า
ระวังโดนก้าน <laughs> พัว
อุ้ย
มากัน พร้อมมาก
อ่ะเรียบร้อย
พี่ปายตื่นยังคะเขาบอกว่าเพลงเพราะมากเลยค่ะเมื่อกี้เราร้องไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เขาบอกว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคน
ศรีเกตครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคน
ไป
มาลีคนจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษครับ
มาลิเหรอมาลิเป็นคนจังหวัดทุกจังหวัดเลย
โอเคแล้วค่ะ
อ๋อย
ค่ะ
ไม่น่าละไม่เหมือนคนเลย
เริ่มแล้วอันนี้คือ
คนจังหวัดไหนก็น่ารัก
อันนี้คือศึกแรก
อ่ายกที่หนึ่ง
ของไลฟ์นี้
วันนี้เขาตีกันทั้งวันเลยนะคะ
มาแล้ว
พี่ปายกับน้องมะลิเนี่ย
รักกันค่ะใช่ไหม
รักกันทุกวันครับ
อ่า
รักกันทุกวัน ใช่ค่ะ รักกันมาก เฮ้อเฮ้อเออเออ เพลง
ทำไมเราเราโยกเราโยกไม่ตรงจังหวะเขาเลย
เพลงอะไรอ่ะ
เรากำลังรอฟังอยู่เขาเรียกว่าการเรียนรู้
ไม่เอางี้งั้นเราโยกเราให้เขาเล่นตามจังหวะเราโยก อาจจะยาก
พี่ปายช็อต feel อีกแล้ว ใช่ค่ะทุกคน save มารีให้ด้วยค่ะ save หนูให้ด้วยค่ะ
เซฟมาลี ปะปีสวัสดีคร
เชมเทียนหอัม
บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนดูตอนนี้ เก้าร้อยหกสิบ
ว้า
ขอบคุณ
ว
ว้าว
มากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่ามารีจะยอมให้ให้พี่ปายไปส่งอีกไหม
อ่า
มารีขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่า
มาได้ยิน
ไม่ เดี๋ยวหนูไปส่งพี่ปายแทนค่ะ ไม่ให้พี่ปายมาส่งแต่เดี๋ยวหนูไปส่งแทน
ส่งเราด้วยดิ
บรรยากาศดีมาก
อุ้ย ยินดีเลยค่ะ พี่ละลิน
ถูกต้องครับ
ยินดีเลยค่ะ
บ่มีเธอ
เจอกัน ยี่สิบแปด นะคะ คนเก่ง ไปอยากว่าเนาะอยากฟังเพลงครับไปจะเป็นหวัดไหมครับ
เฟย์ขยับเข้าไปนิดนึงครับ
โอเคครับ
เราเจอ
เราเราจะฟาดเขา
มามานั่งนี้เปล่า อุ้ยโทษ
อุ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหมครับ
สมน่ะ
โอเคค่ะทุกคน
แรงมาก
อุ้ย
เสียงขึ้นจมูกเขาบอกว่าเป็นห่วงพี่ปายกลัวไม่สบายเสียงดูขึ้นจ
อ่า
เสียงผมขึ้นจมูกตั้งแต่เช้าแล้ว
มูกเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอากาศหนาวใช่ไหมคะ
ใช่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับทุกคนไปไหนมาไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
คุณละลินน่ารัก โอ้โหปาปีน่ารักสุดๆ ขอบคุณครับ
ใช
พี่เมลดี้มานั่งดูไลฟ์ยกทีมเลยค่ะ
่
อู
อู้้จริงเหรอ
คิดถึงมากเลยค่ะ คิดถึงมากเลยค่ะ
เออลันดีดให้หนึ่งบทเพลง
เอาเพลงอะไรได้
เพลงเพลง
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก
กำลังจะส่งว่าเพลงพี่ปายไหมคะ
อ่า
เอ้ยมา
ได้เลย
เพลงพี่ปายไหมคะหนูหนูไม่เคยร้องเพลงนี้
ได้เลยล่ะ
Farewell Farewell มา
แต่หนูอยากร้องมากเลยค่ะ
แฟร์วิลมา
Farewell ครับ
นี่
เอ้ย ใครได้ไปแฟนมีตต้องได้ฟังเพลงนี้นะ
ถูกต้อง Yes, it's music time ยาวยาวฮัชินชิน hi เฟยเฟย I love
เราจะมาร้องเพลงพี่ปายกัน
love you too I mean นะฮิโรกิ
Ready ครับ
เพลงแพ้ว
มองเห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆกันตรงกลางเอาไว้ให้เป็นแค่เพียงเราที่ไกลกันแค่นี้แต่ยิ่งดูไกลทุกที เพื่อนคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ถ้าพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องเราเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า
ผลงานเพลงจากป๊ายปายโอริโอครับ
ว้า
อ่าต่อไปยูลองนะ
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
จะบอกว่า
ต่อไปยูลองนะ
กดติดตามในช่องทาง YouTube
ครั้งแรกที่หนูร้องเหมือนกัน
พอมาก
มา
ก็ทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมา ใจมันแอบไปคิดผิดรู้ได้ว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์พอมีทางบ้างไหมเราคู่กันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกัน I wanna be someone ขอที่ได้ไหมเรามันมากกว่านั้น
ถ้าพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องเราเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า วันนี้ทั้งใจ เป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้ กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง เธอได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า โอ้โยโยโยเออเออเออ
เฮ้ มามา เอะเอะเอะเฮเฮเฮลโยโย
พอ Remix Remix by
เย้
B-Friend เป็นไงกันบ้างคะ หาจังหวะเจอไหม
เก่งชุด
ฉลองเพลงนี้สี่แสนล้านวิวแล้วค่ะ ว้า
ๆว้า
เย้ สี่แสนล้านแปดล้านวิว
ว
เออ
อุ้ย
วันอันวันอันนะคะ
หวานอัน
หวานอ่ะค่ะ
วันอัน star ซินวันอันคือวัน
เย้
Thank you
อันซิน
หวานอันครับ
คนดูพันหนึ่งแล้ว
วันอันเซเซ
ว้า
and miss you น้ำ
ว I miss you 我也想你啦
วันอันนะคะ
นี
พี่โอ
่ ทุกคนบอกว่ารักษาดูแลตัวเองดีๆนะคะ เลิกกองพักผ่อนด้วยนะนี
ครับ
ขอบ่คุณครับ
มีรักษาไม่ได้ด้วยเหรอ
รักษาไม่ได้ด้วย
โอ๊ยรักษาไม่ได้เป็นชื่อเพลง
เพลงดังแล้วเนี่ยเพลงนี้
อ้าว
ชื่อเพลงของพี่ไปไง
อุ้ย ต้องจัดแล้วไหมคะ ส่งให้อย่างนี้เลย ทำได้เราเป็นศิลปิน
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
ยี่วิน
แต่เมื่อกี้ชอบมากเลยรักษาไม่ได้ต่อเลยนอน
มารักษาไม่ได้
นี่ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ น้ำสวยมาก ขอเพลงรักษาไม่ได้ค่ะ
ครั้งหนึ่ง
แพรเว่แพรเว่อะไรนะใครอะ
ที่เคยเป็นของเรา
มีคนขอแพรเว่
ครั้งหนึ่ง ที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมาย ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมาย แต่ฉันเองที่มันรักษาไว้ ไม่ได้
เย
ว้า
้
ว เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้ไปลองสดนะคะแบบ
แพรแหวมันคือเพลงอย่างอ่ะ
แบบจริง
แพรเบล
ๆ แพ้แม่ก็คือแพ้
อ๋อ จริงนะ
อ้าวเหรอ
พี่เรียกเอง
อ๋อ แพรแหวคือ farewell โอ้ ก็ว่าอยู่
พี่ไปครับ เข้าฉากครับผม
ว้าว พี่ไปต้องเข้าฉากแล้วนะคะทุกค
โอเค ขอบคุณครับ
น
ขอบคุณมากๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับที่มาส่งกำลังใจให้กับพวกเรา
ขอบคุณมากๆค่ะ
BFriend แล้วก็ฝากติดตามทุกๆผลงานของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือเป็นงานคอนเสิร์ต
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากติดตามซีรีส์พวกเราด้วยนะครับผม ก็พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ ผมตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย
อืม <laughs>
ใช่ ต่อไปผมน่าจะไป้
เย
ต่อไปไปน่าจะไปเข้าฉากที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์ไฮไลท์เด็ดของวันนี้
เป็นฉาก ใช่เป็นฉากที่พี่
อ่า
ไปรอมาทั้งวัน
ตั้งตารอคอย
ใช่หลับหลับตื่นตื่นอยู่ตอนนี้แบบ
ใช่ค่ะ
หิวข้าวก็หิว
ยังไงก็ยังไงดีคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าฉากกันแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ค่ะทุกคนกลับมาใหม่วันไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะคะแต่ว่าวันนี้
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ หนึ่งพัน คนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราแล้วมาดูพวกเราในวันนี้นะคะ นี่
ชุบแป้งทอดไปเลย
ทอด นี่
บอกเลยนี้
โอเคค่ะ
บายบายค่
เป็น
บ๊ายบายนะคะ
ะ
ขอบคุณค่ะ